บัดนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายมรุต แสนสุข ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสัคขโมคทัง สัคเคกาเมจรูเปขิริสิขระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติฏฐันตสันติเกยังมุนิวะระวะจะนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 บทสวดนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทถวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตถโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโคภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวาปุริโสสมัญชิตังวาพาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตัง อัตถังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตัง อัตโนอุชุกมะกังสุสารติวเนตานิขเหตวาอินทิยานิระคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวา ปะลีคังอินทคีลังโอหัตถมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาตุกัง มนสิกโลทะภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลสิโลกมนุษย์กัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมัสสาสุทาวิปัสสนมลาวิลา วิโยปัจจสเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกโวเตจะอัตตปะกัมลุงสุตวะพุทธสัสสาสนังสเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทธคุงสหสังอาทัสสตลิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานามัทสุงอเปเกนาตมัทธคุงทิสาสพาอุตาอาหุงตัญจสพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตาโตอมตยิสัทธาสวะเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยัคขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังชาสหัสสะหิมวตายคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสะยคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอิเจเตโสละสะสหัสสะยคานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสามิตตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังกุมพิโลราชาไคโกเวปุลสนิเวสนังพโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรูปาสติกุมพิโลราชาไคโกโสปะคะสมิติวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตตลัทโทปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตปสาสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมาทิสังทัตตลัทโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถละมานาอัทสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจะกินทุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะราชโนคันธปาสหราชภิโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหัตถกากัมพลสัตราอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทัตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติวนัง เยนาคราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเขมมกสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสรนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวัสวเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปะหาลโทนโมจิสหะสตัญจะพิริปุตตนังสเพเวโลจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทมุปะขมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโน ทัสเสเตทัสทากายสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง เวนทูจะเทวาสหรีจะอสมาจะทุเวยมา จันทัสสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัทคูสาภูเทวาจลมะขิสิกาลิวะ อลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากลุมหาอนุลาอาคูเวคานัสสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคะอาคูเทวาวิจักขณาสทามัตตาหารักชามิสกาจายสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังเคมิยาตุสิตายามาคตกาจายสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสะทิสาสหะปวุฒาชาติมัคคิลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภามาปรมัตโตจัตุตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสระอาคุปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัจจโตอาคาหาลิโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหัสเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจสลังกตวานเพระวังยัตถาปาวุสโกเมโคธานายันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธสวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิคันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปะกมลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตลาเคหิปะกมุงเนสังโลมัมปิอินชยงสเพวิชิตสังขมาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเตชเนสุตาเต บทสวดจุลชัยปกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพัมมะชัยประสิทธิภวันตุเต ชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทินทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิลายสายเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระโสมพีนาเคนทะนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยวรุณมุขสาตาชยชยจัมปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัจฉคนนตุรงสุกระภุชงสีหพยัคฆทีปาชยชยวรุณมุขยาตา ชิตะชิตะเสนาลีปุณสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตะเลสทาสุชยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชลัญญาภวัคเคชยชยวรุณยักเขชยชยรักขเสสุรภุชเตชา ชยชยพัมเมนทคนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวัง ชยชยมหาสุโรหโรหรินเทวาชยชยพัมมาสุรโขชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมาลวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทธโกอัฏฐารสมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะ ชัยโสธีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลังชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโต ปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยัง มาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถา สุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอยังมาลสัจจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพัมมคณามเหสิโนชัยยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพระมจารีสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเทปทาขิเน เต อัตถะลัทธา สุขิตา วิรุฬหา พุทธัสสาสนา อโรคาสุขิตา โหถะ สหสัพเพหิ ญาติภิ สุนันตุ ภวันโต เยเทวา อัสมิงฐาเน อธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุ สัพพทา รักขันตุ สัพพสัตตานัง รักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสันตุ วสังวสาวราหกา โลคาจุปัฏฐวา เตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามะสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเน อนา กะทิอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโต ปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสา ธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขารานิจจาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติ วิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานัง ทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัตตเปติวิวรติวิภาชติ อุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสีตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาแปล อตีตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะทติ ยะทติตัมปะหีนันตังอัปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปังตังวิธามนุปโลหะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืนและ ว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะแปล สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณ ชุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลาย เป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะลิงสุจะมะริสเล ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตเทวหังมะริสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นาทิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอญาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสมาตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เทลาจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสลาสปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชา เยปิ จะ อัณฑะสัมภะวา สังเสสะชาตา อัฐโวปปาติกา นิยานิกัง ธัมมะวะรัง ปะฏิจจะเต สัพเพปิ ทุกขัสสะ กะโรนตุ สังขยัง ธาตุจิรัง สตัง ธัมโม ธัมมัทธราจะ ปุคคลา สังโฆ โหตุ สมัคโค อัตถายะจะ หิตายะจะ อัมเหระกตุ สัทธัมโม สัพเพปิ ธัมมจาริโน วุติง สัมปาปุเนยยามะธัมเม อริยปเวทิเต ปัสสนา โหตุ สัพเพปิปานิโน พุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานัง สิมิทังเนตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตะชัง นิจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกา โหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มี อดอยาก ยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ